สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ แล้วพอครบรอบปุ๊บก็ จบรอบแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วคราวนี้ก็ X ไปเลยค่ะ X ไป สี่ห้ารอบเอาให้ได้ความกว้างขอบกระเป๋าที่เราชอบเลย บางคนชอบขอบใหญ่ๆ ตรงขอบส่วนขอบนี้เราจะเอาไว้ใส่ เอาไว้เย็บ สายติดนะคะ ถ้า คนทำสายข้างก็จะอยู่ด้านนี้ ถ้าคนทำสายคู่ก็ สายคู่ก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ถ้าคนทำสายสะพายไหล่ เนี่ยสะพายข้างก็อย่างนี้ สะพายยาวก็สองข้างเหมือนกันค่ะ ก็แล้วแต่ใครออกแบบนะคราวนี้ เพราะว่าเราได้ตัวกระเป๋าที่ โอเคแล้ว คราวนี้ก็เหลือแค่สาย กับออกแบบไปนั่นแหละดูลาย นี่นะคะ เดี๋ยวป้าก็จะถัก ขอบกระเป๋าไปก่อนค่ะ ป้าก็ถักมาได้เนี่ยขอบมันป้าก็ถักไปสามแถวแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สามเนี่ย แล้วป้าก็พอแค่นี้นะคะ ป้าชอบขอบแบบเล็กๆ แล้วก็จะประมาณนี้ก้นมันกว้าง ป้าก็จะทำสาย ทีนี้ไหนๆเราก็ถักมาจนถึงขั้นนี้แล้วนะคะ เราก็ถักสายที่มันเป็นสาย ที่แบบมีลายไปด้วยเลย จะได้ เรียนรู้ลายไปด้วยเลยเนาะ จะได้ไม่ต้อง โครเชต์เบื้องต้นอย่างเดียว เราก็โครเชต์เบื้อง <laughs> ไม่ต้นละเบื้องปลายเหรอ <laughs> เราก็เรียนอะไรที่มันยากๆขึ้นเนาะ ป้าก็จะเพิ่มไหมเข้าไปอีกสองเส้นนะคะ เพราะว่าป้าจะทำ สายเหมือนกับ สายที่เขาใช้ ทำกระเป๋าเชือกล่มเลย เดี๋ยวป้าเติมไหมก่อนนะ เวลาอันนี้คือตอนจบเนี่ยตรงที่จบเห็นไหมคะ ป้าจะเติมไหมเข้าไป ไหมเก่าจะมีอยู่สามเส้น ป้าตัดออกไปเส้นหนึ่ง นี่ตัดออกไปเส้นหนึ่งก็จะเป็นสี่เส้น สี่เส้นของป้ามันก็จะเท่ากับไหมกลุ่มสองเส้นนะคะ เท่ากับไหมสี่พายสองเส้น ป้าก็จะ ขึ้นโซ่มาก่อนนะ เพราะว่าล็อกไว้ที่เราเปลี่ยนไหมเมื่อกี้นี้ พอเราล็อกไหมติดกับกระเป๋าไว้แล้ว นี่นะคะ พอขึ้นโซ่หนึ่งล็อกไหมไว้เฉยๆ พอจะทำสายขึ้นไป ล็อกไหมติดกับกระเป๋าไว้ก็ลง X ไปธรรมดาเนี่ยค่ะ ลงไปควักขึ้นมา แล้วก็ดึงลอดเป็น X ธรรมดาอยู่นะ แล้วก็พลิกกลับหลังค่ะ พลิกกระเป๋ากลับหลังไป ตรงนี้เราจะได้มาสองห่วง ซึ่งสองห่วงตรงนี้มันจะเป็นลายของเรานะคะ คราวนี้เราจะหาอีกสองห่วง เราเอาห่วงนี้นะ ก็คือห่วงที่เรา ตอนจบกระเป๋านั่นแหละ ห่วงที่อยู่ด้านนี้ก็เป็นห่วงที่จบกระเป๋านั่นแหละ เนี่ย เส้นนี้ เส้นหลัง เราเอาแต่เส้นหลัง เกี่ยวมาเส้นหนึ่ง ของป้ามันสี่เส้นใช่ไหม เส้นเดียวก็สี่เส้นนั่นแหละ เสร็จแล้วเราแทงให้มันทะลุกระเป๋าไป ยึดติดกับขอบกระเป๋าไว้ค่ะ แล้วก็แทงลงไปดึง X ขึ้นมาแค่นั้นแหละค่ะ ดึง X ขึ้นมาให้มันเป็นคู่กันอย่างนี้ แล้วก็ดึงลอดสองห่วง นี่ ให้ได้คู่กันแบบนี้ก็คือเราเริ่มต้นขึ้นลายแล้วก็ยึดติดกระเป๋าไว้ด้วย เสร็จแล้วก็ดึงลอดค่ะ เสร็จแล้วพลิกค่ะ พลิกกระเป๋า หมุนกระเป๋าไป พอหมุนกระเป๋าไปเราจะเห็นเนี่ยสองห่วงเนี้ย ที่เราขึ้นต้นตอนแรกเรา X ไปตอนแรกมันจะได้สองห่วงมาแล้ว แล้ว X ที่สองที่เราทำติดกับกระเป๋ามันคือ X มันคือสองห่วงนี้นะคะ เราจะแทงด้านข้างนะคะ ข้างนี้แล้วก็ข้างนี้สลับกันไป เราแทงข้างนี้ก่อน กระเป๋าไว้มันจะแน่นอยู่ เดี๋ยวสักพักมันจะง่ายขึ้นนะคะ เราก็ดึงขึ้นมาเป็น X นั่นแหละค่ะ ดึงขึ้นมาเสร็จ เราก็ดึงลอด เสร็จเราก็พลิกกระเป๋าค่ะ หมุนกระเป๋าไป พอหมุนมาสองห่วงเนี้ยมันก็จะโผล่มาทางนี้ เราก็แทงสองห่วงนี้ แทงข้างนี้เสร็จ เดี๋ยวเราก็ไปแทงสองห่วงนี้นึกออกไหมคะ มันจะสลับข้างกัน เนี่ยดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงลอด X X ด้านข้าง พลิกกระเป๋าไป หมุนกระเป๋าไป แล้วก็ X อีก เนี่ย แทงลงไปสองห่วง ดึงขึ้นมา แล้วก็ X เนี่ย แล้วก็หมุนไป สองห่วงนี้ค่ะ พอเริ่มหลักที่สี่ที่ห้า มันจะง่ายขึ้นค่ะ เนี่ย เห็นไหม พอเราแทงสองห่วงนี้ต่อไปเราก็ต้องแทงสองห่วงนี้แหละ แค่พลิกกระเป๋าไป หมุนกระเป๋าไป เดี๋ยวพอเป็นเชือกยาวๆแล้วมันก็ไม่ได้หมุนนะคะ มันก็จะง่ายขึ้น นี่ สองเส้นนี้ แทง ดึงขึ้นมา นี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะเราก็ทำแบบนี้ไปตามความยาว มันเหมือนกับเราแทงข้างนี้เสร็จเราก็แทงข้างนี้ แล้วมันก็จะเป็นลาย อันนี้เขาเรียกลายตะขาบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแทงสองห่วงนี้เห็นไหมคะ พลิก พลิกเสร็จห่วงข้างนี้มันก็จะมาอยู่ข้างนี้ มาอยู่ข้างหน้า ห่วงข้างหลังมาอยู่ข้างหน้า เราก็มาแทงตรง ก็จะได้เส้นแบบกลมๆหนาๆกลมๆแบนๆเหมือนตัวตะขาบอะค่ะ เขาเรียกลายตะขาบ ก็จะเส้นเดียวใช้ได้เลย ก็เป็น เป็นสำหรับสายกระเป๋าได้เลยอะค่ะ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามความยาวของ สายกระเป๋าที่เราต้องการเลยค่ะ ของป้าก็จะเป็นสายสะพาย ถ้าใครเอาแค่ ของบ่าก็ สั้นๆก็ได้ ถ้าใครจะเอาสายสะพายก็ยาวหน่อย แล้วถ้าใครจะทำสายคู่ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใครจะทำสายคู่ สายคู่ก็มาติดตรงนี้ใช่ไหมคะ เย็บตรงนี้ นี่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ขึ้น ตรงที่ขอบกระเป๋าล่ะ เราจะขึ้นยังไง ขึ้นเฉพาะตัวสายเราจะขึ้นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเราทำสายข้างใช่ไหมคะ ถ้าเราถักแต่สายแล้วมาเย็บติดทีหลังใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นโซ่สามไป หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ แล้วก็ลงที่โซ่แรกเนี่ยค่ะ เนี่ยจุ่มลงไปที่โซ่แรก ดึงขึ้นมา อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ดึงลอด ดึงลอดเสร็จคือตรงนี้เราได้สองห่วงแล้วเห็นไหม พลิกกลับไปค่ะ แต่ฝั่งนี้เรายังไม่มีสองห่วงใช่ไหม ฝั่งนี้เรายังมีแค่ห่วงเดียวเนี่ยค่ะ ห่วงนี้ห่วงเดียว เราแทงลงไปให้มันเลยโซ่ที่เราทำมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ โซ่ที่เราขึ้นต้นน่ะ แทงลงไปให้มันได้สองห่วงเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงลอดขึ้นมา นี่ ก็จะได้สองห่วงแล้ว เราก็ดึงลอดหมด แล้วก็พลิก พลิกปุ๊บนี่ก็จะเห็นสองห่วงโผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ เราก็แทงสองห่วง ดึงลอดขึ้นมา ได้แล้วก็พลิก มันจะยากแค่ตอนขึ้นต้นก็ไม่ได้ยากนะ ก็ทำตามแบบนี้แหละ แบบป้าทำนี้แหละ เนี่ย แล้วเราก็ถักไปพอได้สายความยาวที่เรา โอเคแล้วใช่ไหม เราก็เอามาเย็บติดเนี่ยค่ะ เราก็เอามาเย็บติดเนี่ย ถ้าสมมุติเป็นกระเป๋าสายข้างใช่ไหม เราก็เย็บติดตรงนี้ นี่ เย็บติดข้างนี้ แล้วก็มาติดข้างนี้ เนี่ย ถ้าเป็นกระเป๋าข้างใช่ไหมคะ ก็เย็บติดข้างนี้ เย็บข้างนี้ ก็เสร็จเนี่ยค่ะ ก็จะได้สายแบบ เก๋ๆ สวยๆ สายเขาสวยนะ จะเป็นลาย ตะขาบ นี่ พลิก ไม่ยากค่ะ แทงลงสองหลักนี้ ดึงขึ้นมาให้มันเป็นคู่กัน ดึงลอดพลิก เนี่ย แทงสองหลักนี้ ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงลอดห่วง พลิก นี้ ไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็จะมีลวดลายสวยเลย แล้วก็เส้นเดียวก็ใช้ได้เลย เราใส่ไหมพรมเข้าไปหลายๆเส้นเอานะคะ ถ้าเป็นไหมกลุ่มก็กลุ่มสี่พายก็ใช้สองเส้นก็พอดีเนี่ยค่ะ มันจะพอดีสายเกือบเท่านิ้วก้อยป้าเนี่ย พอดีใช้ได้ เดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตสายแบบเล็กๆกันด้วยนะ เขาไม่ชอบสายใหญ่ๆมันเทอะทะ ก็สายเล็กๆอย่างนี้แล้วก็สวยด้วย แต่กระเป๋าใบนี้ก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็จะยากหน่อยนะคะ แต่ก็มันไม่เกินความพยายามเราหรอกเนาะ เราค่อยๆถักไปวันละแถววันละแถวไม่ต้องรีบค่ะ คือถ้ารีบแล้วมันจะโมโห <laughs> ถ้าฟ้าวแล้วถักบ่ได้แล้วมันสิโมโห มันสิขิว <laughs> มันสิ มันสิงุดหงิดนะ ค่อยๆถักไป วันละแถวสองแถววันละแถวเสร็จ เพราะว่าลาย ก็ค่อนข้างยากอยู่ แต่ว่าป้าก็ป้าก็ถักช้าๆให้ดูอยู่นะคะ ลายก็ลายดอกพิกุลเป็นลายพื้นฐานนะเนาะ ลายพื้นฐานแต่ก็เป็นพื้นฐานแบบขั้นสูงหน่อย ก็เราก็หัดทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้เองค่ะ ค่อยๆทำไป ป้าก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ลองไปถักกันดูค่ะง่ายๆ เดี๋ยวป้าจะถักกระเป๋าป้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วป้าจะมาลงรูปให้ดูนะคะ ข้างนอกร้อนป้าขอแอบเข้าห้องก่อนมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ
สายนะคะ
ก็จะเป็นสายสะพายกระเป๋าแบบยาว เนี่ยสายสะพายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้ป้าจะติดซิป เพราะว่าป้า เป็นคน ซุ่มซ่ามเดี๋ยวทำของหล่น ต้องติดซิปไว้ ก็ใช้ไหมพรมนี่แหละนะคะ แล้วป้าจะเย็บแบบโชว์ซิปนะ ก็สอยข้าง เย็บข้างในตรงกลางเนี่ย เย็บซิป วางซิปให้ตรงกับสายนะคะ แล้วก็เย็บให้ติดกับกระเป๋าไว้ก่อน แล้วพอเราจะโชว์ โชว์ซิปใช่ไหม เราก็ เอาขอบกระเป๋าเนี่ยวางไปบนซิป ให้มันเหลือซิปตรงกลางไว้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆสอยไปทีละ โซ่ สอยลงไปอย่างนี้ แล้วก็ให้มันติดซิปมานิดเดียวก็พอนะคะ เนี่ยติดนิดนึง เดี๋ยวดูข้างหลัง ตรงมุมมันจะจับยากหน่อย เดี๋ยวพอมันตรงไปแล้ว เลยตรงนี้ไปแล้วมันจะง่ายขึ้น เนี่ยจับอย่างนี้ แล้วเราก็สอยไปทีละโซ่เนี่ย ให้ติดซิปข้างล่างนิดนึง แล้วก็ข้างบนนิดนึง นี่ ข้างล่างนิดนึง แล้วก็ข้างบนนิดนึง สอยอย่างเงี้ยค่ะ สอยไปเรื่อยๆจนรอบ สอยแถว ชิดกับซิปหนึ่งแถวนะคะ สอยไปด้านหน้าจนสุดแถว แล้วก็สอยกลับมาตรงนี้ด้วย อีกแถวหนึ่ง สอยเป็นแถวคู่กันค่ะ ข้างบนหนึ่ง หนึ่งแถว แล้วก็ข้างล่างอีกหนึ่งแถว กำลังทำคลิปนี้อยู่ก็ มีคนคอมเมนต์ คลิปที่แล้วว่า ป้ากินข้าวกับอิหยังคือเสียงม่วนแท้ <laughs> กินกับหยังเนาะมีหยังก็กิน <laughs> อ้วนตุกปุกอยู่กินง่ายไหมมีหยังก็กินได้หมด <laughs> ส่วนใหญ่ลุงจะเป็นคนหากับข้าวลุงเฮ็ดกับข้าวเก่งแต่ป้าเฮ็ดบ่เก่ง แต่เฮ็ดตั้งแต่สมัยขายข้าวแกงก็มีแต่ลุงเฮ็ด ลุงเป็นคนเฮ็ดป้าเป็นคนขาย เราก็สอยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนเสร็จเนี่ย จนครบ สุดแถวนี้นะสอยมาจนสุดกระเป๋าด้านนี้เนี่ย สุดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวกลับมา ย้ำตรงมุมด้วยนะคะแล้วก็เลี้ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นสองแถวแถวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันจะได้ติดกับซิปเราดูที่ป้าสอย เนี่ย อันนี้ที่ป้าสอย เมื่อกี้นี้นะคะสามรูจะไม่ค่อยเห็นนะ จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเราติดนิดเดียวแต่ว่ามันติดกันแล้วนะคะ ให้มันติดข้างล่างนิดเดียวข้างบนนิดนึงข้างล่างนิดนึงข้างบนติดเยอะได้เพราะมันเป็นสีเดียวกันแต่ข้างล่างเนี่ยติดนิดเดียวมันก็จะเป็นเหมือนสอยซ่อนได้นะคะมันก็จะไม่เห็น เราก็จะได้กระเป๋าไว้ใช้สวยๆทีนี้เคล็ดลับเวลาเราใช้ไปสักพักไหมพรมมันจะออกขนเราใช้ไฟแช็กลนลนขนมันได้ค่ะลนปุ๊บขนที่ออกออกมามันจะไหม้ไปแล้วมันก็จะ เหลี่ยมเหลี่ยม มันสีมันมันเงาเงาเหลี่ยมเหลี่ยม หายหายเป็นขนค่ะ เราก็สอยไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ เดี๋ยวป้าสอยให้ดูแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวป้าลงรูปสำเร็จไว้ให้ดูเพราะว่าเนี่ยแดดไล่เข้ามาแล้วเดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปสำเร็จไว้ให้ดูพอสอยเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วมันก็จะเป็นโชว์ซิปแบบนี้ ป้าต้องใส่ซิปเพราะว่าป้าใช้กระเป๋าแบบเปิดเปิดไม่ได้เดี๋ยวป้าทำโทรศัพท์ทำกระเป๋าตังหล่นแล้วเป็นเรื่อง เป็นคนสุ่มซ่ามจักหน่อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวป้าลงรูปสำเร็จไว้ให้ดูนะคะวันนี้ก็ได้หนึ่งชิ้นงานแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ